ข่าตะไคร้ซอยกระชาย มีหอมกระเทียม มีไปย่าง นี่ปลาร้าสับ เตรียมไหมเนี่ยปั่นไปย่างไปแล้วนี่ข่าตามด้วยข่าตะไคร้กระชายปั่นเข้าไปตามด้วยหอมกระเทียมปั่นเข้าไป ปั่นให้กระจุยลุยแหลกไปเลยทุกคนตามด้วยปลาร้าสับใส่ปั่นลงไปด้วยเลยจะปั่นมาได้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เครื่องต้มปลาร้าหัวตาล นี่ต้มหัวตาลอยู่ น้ำกะทิเดือดแล้วค่ะใส่หมูลงไปเคี่ยวเลย หมูเราต้มแล้วนะจ๊ะ นี่เราเคี่ยวหมูได้ที่แล้วนะจ๊ะเราก็ใส่หัว ใส่หัวตาลต้มไปจ้ะ นี่ใส่หัวตาลลงไปเคี่ยวต่อเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ หัวตาลกับหมูสามชั้นนะจ๊ะต้มกะทิยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยนะตอนนี้เครื่องปรุงที่เราทำไว้นะจ๊ะหอมกระชาย กระเทียมข่าตะไคร้ปลาร้าไปย่างนะจ๊ะอยู่ในนี้แล้วจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาใส่หม้อกันเลยตอนนี้ใส่เครื่องปรุงไปเลย ใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน ดอกมันหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ รสชาติก็ เค็มนิดหวานหน่อยจ้ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ ต้มปลาร้าหัวตาล สูตรคุณยายดอกไม้นะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะนี่ต้มปลาร้าหัวตาล มีมะม่วงสุก ยายกินแล้วนะจ๊ะต้มปลาร้าหัวตาลอร่อยไหมยาย
อืม
หืม
อืม
เออคือว่าอะไรอะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
อืม
มื้อเช้าวันนี้นะจ๊ะ อ้าวลืมไข่ต้ม ลูกไข่ต้มยังไม่เอาใช่ไหม
อืม
หัวตาลมันเละดีไหม
เฮ้ยดี
เละดี
แต่น้ำมันข้น
น้ำข้นใส่ไปย่างเยอะน้ำข้นนี่แหละอร่อยยาย ใส่ไปย่างไม้เลยไม้ใหญ่อะ เห็นยายกินฉันก็กินมั่ง
หัวตาลก็อ่อนดีบางงั้น
หัวตาลก็อ่อนดี
อืม หมูไม่เอาหัวตาล
หมูไม่เอาหัวตาล อืมกินข้าวจะหมดแล้วเอาหัวตาลยายจะเลือกเอาก็หัวตาลไม่เอาหมู อืม
พอ